สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนกับคุณครูตานะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของสำนวน สำนวนหมายถึงอะไร เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ สำนวนคือคำกล่าวที่สืบต่อกันมาช้านาน เป็นมรดกทางภาษาที่ทรงคุณค่า แสดงออกถึงภูมิปัญญาและค่านิยมของไทย เป็นยังไงเอ่ย รู้เบื้องต้นแล้วนะ กลับมาดูต่อซิมีอะไรต่ออีกไหม เราจะมักใช้สำนวนตอนไหนคะ เราจะมักใช้สำนวนต่อเมื่อ เราทำใช้ในการเปรียบเปรย ท้วงติง สะกิดใจ ให้ข้อคิดแก่ผู้ฟัง หรือผู้อ่านนะคะ ทีเนี้ยมาดูต่อกันเลยนะคะนักเรียน ดูต่อเลย ตัวอย่างสำนวนที่ครูยกมาในวันนี้จะมี5สำนวนนะคะ มาดูกันซิว่าครูยกตัวอย่างสำนวนไหนมาบ้าง สำนวนที่1เก็บหอมรอมริบ เก็บหอมรอมริบคืออะไรคะ ก็คือการเก็บเล็กผสมน้อย เก็บทีละเล็ก เก็บทีละน้อย นักเรียนเห็นแบงค์ในนี้ไหมคะ ในเนี้ยแบงค์เนี่ย แบงค์20แบงค์100แบงค์500มีทุกแบงค์เลย แต่ครูเชื่อว่าในภาพเนี่ย คนที่เขาเก็บเขาคงไม่ได้หยอดครั้งเดียวหรอก เขาหยอดทุกๆวัน แบบวันละ20วันละ30แล้วแต่โอกาสนะคะ คำต่อไปมาดูเลยนะ คำที่2คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คำเนี้ยความหมายใกล้เคียงกับคำที่1เลยค่ะลูก ก็คือว่า เก็บเล็กผสมน้อย เก็บทีละ5บาท10บาท20บาท เก็บไป10วันเงินก็ค่อยๆแบบตึ๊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 บเงินจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ คำต่อไปคำว่าตำข้าวสารกรอกหม้อ คำเนี้ยให้ความหมายว่าการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่ใส่ใจไม่ตั้งใจทำให้เสร็จเป็นวันๆไป เช่น คุณครูสั่งการบ้านนักเรียน นักเรียนเป็นคนเก่ง แต่นักเรียนไม่ตั้งใจทำการบ้านครูเลย นักเรียนทำให้แต่พอส่ง ทั้งๆที่นักเรียนมีความสามารถมากเลย ทีนี้มาดูคำต่อไปนะคะ คำต่อไปคือคำว่า นกน้อยทำรังแต่พอตัว ตรงเนี้ยคำเนี้ยครูอาจจะอธิบายให้หนูเข้าใจได้โดยง่ายก็คือว่า เราจะไม่ใช้จ่ายเกินตัว เช่น เรามีเงินอยู่10บาท เราอยากได้ของ15บาท เนี่ยตอนเนี้ยเกินแล้วค่ะ เริ่มเกินแล้ว การไม่ใช้จ่ายเกินตัวก็คือว่าให้เราประมาณตนว่าเรามีเท่านี้ เราควรใช้เท่านี้ แบ่งเก็บแบ่งออม แบ่งใช้ แบ่งซื้อแบ่งกินให้ถูกต้อง ไม่ทำอะไรที่เกินตัว เพราะว่าผลที่จะตามมาก็คือว่า จะทำให้หนู รู้สึกทุกข์ รู้สึกลำบากใจ เพราะว่าเงินที่หนูจะใช้อาจจะไม่เพียงพอใน โอกาสหน้าหรือครั้งหน้าที่หนูจะใช้ในครั้งต่อไปนะคะ คำต่อไปคำนี้ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำครูอยากให้หนูมองไปที่รูปภาพ ในรูปภาพนักเรียนมองเห็นอะไรคะลูกนักเรียนมองเห็นคุณตาคนหนึ่งเทพริกจากครกใช่ไหมใช่แล้วค่ะ ในคำว่าแม่น้ำเนี่ย ก็คือมันกว้างใหญ่ไพศาลอยู่นะคะนักเรียน ดังนั้นกว่าที่คุณตาท่านเนี่ยจะตำน้ำพริกต้องตำกี่ครกล่ะคะเพื่อที่จะให้น้ำมีรสชาติมีความเผ็ด ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากอะค่ะหนูเราต้องใช้พริกเยอะมากซึ่งความหมายมันก็คือ เราลงทุน โดยไม่ได้ผลประโยชน์ตอบแทนหมายความว่า ลงทุนเป็นทรัพย์สินหรือเป็นเงินจำนวนมากแต่สิ่งที่เราได้รับมันไม่คุ้มทุน ไม่คุ้มทุนในที่นี้ก็หมายความว่า ขาดทุนนะคะนักเรียนเช่น ลงทุนไปแบบ10 ล้าน ได้กำไรเท่าไหร่คะได้กำไรมาแบบ โอ้ยดีไม่ดีไม่ได้กำไร ก็คือมันขาดทุนนะคะนักเรียนและมันก็เป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่า พูดง่ายๆสรุปง่ายๆก็คือตำน้ำพริกละลายแม่น้ำก็คือนักเรียนลงทุนในสิ่งที่ไม่คุ้มค่าทำงานในสิ่งที่ ไม่ได้รับผลประโยชน์เท่าที่ควรนะคะ มาดูต่อไปเลย ต่อไปตรงเนี้ยเป็นการสรุปแล้วค่ะนักเรียนสรุปอะไรสรุป ความหมายของสำนวนข้างต้นในสำนวนข้างต้นเนี่ยที่อ่านมาแล้วเนี่ยครูว่านักเรียนเข้าใจได้ว่าเขามุ่งเน้นไปที่เรื่องการใช้จ่ายการประหยัดการอดออมและการใช้ทรัพยากรนะคะ ทีเนี้ย เราจะมาดูว่าในพวกเนี้ยมีคำคล้องจองหรือไม่มีคำคล้องจอง นักเรียนคะสำนวนน่ะจะมีเป็นคำคล้องจองก็ได้หรือไม่เป็นคำคล้องจองก็ได้นะคะไม่ผิด ทีนี้มาดูต่อนะคะ อันเนี้ยสรุปสุดท้ายของเนื้อหานี้เลย สรุปสุดท้ายก็คือว่าคนไทยนิยมใช้สำนวนโวหารมาแต่โบราณกาลนักเรียนคะครูอยากให้หนูไปสังเกตคำว่าการหน่อยนะคะคำว่าการเนี่ยสะกดด้วยลอลิงการที่สะกดด้วยลอลิงหมายถึงกาลเวลานะคะลูก ทีนี้มาดูต่อเลยเพื่อกล่าวเปรียบเปรยท้วงติงสะกิดใจและให้ข้อคิดแก่ผู้ฟังหรือผู้อ่าน นั่นแหละค่ะนักเรียนความหมายของสำนวนก็คือ อาจจะเป็นคำที่ไม่ยาวมากแต่เป็นถ้อยคำที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออใช่อ่ะ ทำให้เรารู้สึกแบบเอะใจสะกิดใจว่าเออจริง อะไรอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนทีเนี้ยพอเสร็จแล้วสำนวนไม่ได้มีแค่นี้นะคะลูกสำนวนจะมีสำนวนสุภาษิตสำนวนคำพังเพยและสำนวนปริศนาคำทาย ครูจะให้นักเรียน ทุกคน มาเรียนกับครูต่ออีกในบทเรียนต่อไปเดี๋ยวรอดูนะคะว่าบทเรียนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรแล้วพบกันใหม่นะคะชั่วโมงนี้แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย